ก็สวัสดีฮะอยู่ผม joker515 นะครับอยู่เกม HoN นะผม Hero Devourer นะครับ จริงๆตอนนี้เราก็โฟกัสรวมๆก็ได้นะครับมันเป็นซีรีส์เกมเกือบพลิกหรือพลิกก็ไม่รู้ตัดสินเอาเองนะครับ แต่ว่าเกมนี้บอกเลยว่าแพ้ชนะเนี่ยต้องดู วี เอ อาร์ ช่วยอะแบบ มิลเดียวมิลเดียวจริงๆนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ใครส่ง replay ก็ส่งได้ที่เพจ Facebook นะครับคอมเมเล่ดีแมทเก้าตัวไอที่รูปประจำตัวเพจนะครับ แล้วขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับ จากช่อง Mister R Channel นะครับ ใครสนใจก็มาลองดูได้นะครับ ก็มี Minecraft มี WarZ มีทุกอย่างนะครับ แล้วก็อะไร Home Sweet Home ก็มี อนาคตอาจจะมี HoN นะ ก็สังเกตเห็นว่าแบบ อ่า เขาก็เล่น HoN เป็นเหมือนกันนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ ลงไปดูช่องใหม่ๆได้ รู้สึกว่าจะเป็นคนเหนือนะ คนเหนือก็จะฮู้ฮู้อะไร <laughs> เออไม่พูดดีกว่า พูดไม่เป็น เออแบบพูดภาษาเหนือเลยอ่ะ มันก็เป็นเอกลักษณ์เหมือนกัน ภาษาเหนือ ภาษาใต้ ภาษาอีสานเนี่ยครับ ล้วนแล้วมีเอกลักษณ์เป็นตัวของมันเอง เฮ้ย โดนว่ะ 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 โอ้โห เวสเลนเอาเรื่อง คือแม่งตีแล้วมันติด mini stun ด้วยครับผม แต่ก่อนรู้สึกว่าเกม อาร์ วี หรือเกมอะไรไม่รู้ ในเฟซนะแบบ อาร์ วี ภาคอีสานเขาก็พูดเป็นภาษาอีสานแล้วคนดูเยอะมาก คน stream คนดูพันขึ้นถือว่าเยอะแล้วนะ โอ้โห รู้สึกว่าคนนั้นก็ stream ประมาณ สามสี่ พันนะ แต่ช่วงนี้ก็หายหายไปแล้วนะ ไม่รู้ไปไหน <laughs> โอเค เกมนี้ก็ดูกันประมาณ สิบ กว่านาทีแล้วกันนะครับ พอดีวันนี้มี meeting meeting ที่ร้านเก๊กฮวย <laughs> ทุย เฮ้ย ฮุกมา โอ้โห โดนแมงมัดด้วยครับ โอ้โห แล้วกัดไม่ทันนะครับ แมงมัดมุดหนีไปก่อนนะครับผม อัตราฮุก สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ บิงไปกัดฟิงก่อนเลย เฮ้ย ตายว่ะ ตาย ตาย โอ้โห พายุตัวเอง เอาครับ อิโรเนียมาแข่งช่วยครับ จังหวะนี้ ว่าไง สุดยอด รอดไปได้ ว้า เอาตาย <laughs> ตายว่ะไอ้เหี้ย แมงมัดเอาคืน โอ้โห เมื่อกี้เกือบหล่อแล้วนะ เอาซื้อเกิดเลยครับ จังหวะนี้ ยังไงต่อครับ อืม เสกวาคารี่ไปยิงยิงแสงแล้วก็ โอ้โห ตาย มาครับ เดโบว่าไง เดโบ เดโวพายุใคร อ่า รอฟินไปแล้ว ยังไงแมงมัด แค่นี้ต้องชำระได้ด้วยครับ เก็บไปสอง สเกิดมาได้ไปสองตัว ไป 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 <laughs> เดโวบอกนะครับ ตอนนี้มีพายุนะฮะ มีออร่ารถเกาะเวทนะครับ มีม็อก มีกันเวท อ่าพายุมีวิงบงวิงโบด้วย อ่ะ เกมนี้เนี่ย คือถ้าไม่มีภาพช้าเนี่ย เราบอกเลยว่าเราตัดสินไม่ได้นะเกมเนี้ย นี่ <laughs> ทุยอ่ะ ดูลุ้นกันเอง ตอนนี้ก็สกอร์ หกสิบเอ็ดต่อเจ็ดสิบเก้า นะครับ สกอร์ฝ่ายตรงข้ามนำนะครับ แต่ว่าป้อมตอนนี้ก็สูสีนะครับ โดนคนละบาร์ อ่า ถ้าได้บาร์นี้ก็จะได้เปรียบนะครับ ไปเพสเลน เพสเลน โอ้โห พายุตัวเองครับผม นี่มันตัวอะไรเนี่ย อ๋อ เกมคีปเปอร์ อ่า กัดไผ่ เอาโคนอสโดนไปแล้ว เอ้ย ออกมาตี อึ๊บ บึ๊บ บึ๊บ <laughs> กว่าจะง้างมือตีได้ชิบหาย <laughs> โคตรเหนื่อยเลย เออ นี่ครับ เอ้า <laughs> กดผิดหรือเปล่าครับแต่อาจจะกดโดดแล้วกด stun นะผม แล้ว โอ้โห แข็งสองอิโรเนีย อิโรเนีย skill แรงมาก อ่า ตีไปครับ มาลิง โอ้โห ยิงแสงรถก่อไป combo โอ้โห hook มาครับ จะช่วยอิโรเนียครับ แต่ว่าโดนลิงครับผม โอ้โห นอตก็ไม่รอดครับ เอาแล้วเป็นเรื่อง วอล์กไปแต่ว่าฝั่งข้ามเห็นมีแมลงอยู่ครับ ลิงพยายามเดินตามมา หมด buff พอดี จริงๆกดอันนี้มันก็ลบ debuff ด้วยไม่ใช่เหรอวะ เอา พี เค มาข้างบน เฮ้ย ลิงมา เอายิง ลิงยิงแสงรถก่อนแล้ว อ่า กดกอชมพูไปครับ พายุลิงขึ้นมา แล้ว warp กลับ แล้ว เฮ้ย รอดเลยค่ะ ลิง skill สามเคาะไปแล้วเหรอวะ โอ้ย รอดเฉยว่า เอาว่ะ step มันดี ตอนนี้มีเงินเหลือ หกพัน กว่านะ อาจจะเก็บไว้ buyback ก่อนนะครับผม อาจจะเหลือเกิดอีกหนึ่งครั้งนะฮะ ก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ใครอยู่แถวนครปฐมบ้างยกมือขึ้น ปึ๊บ ไม่มี <laughs> ต้องมีมั้งแหละ คนดูหมื่นคนแม่งต้องมีคนอยู่นครปฐมประมาณ ไม่ห้าก็สิบอะผมเดานะ ไม่ห้าก็สิบคน ใช่ไหม <laughs> เอ้ยนี่พายุช่วยเพื่อนด้วย เรียบร้อยครับ บิงไปกัดฟิน โอ้โห แมงมัดก็มีพายุช่วยเพื่อนเหมือนกันนะครับ กดกอหกสิบไปครับ จังหวะนี้ว่าไง ฟิน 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 โอ้โห เจอตดตาย แมงมัดเสียไปครับ ลิงยิงแสงรถเกาะแล้ว คอมโบไป มาแล้วครับ อิโรเนียแข็ง ฟึบ อื้อหือ แข็งโป๊ก แข็งโป๊ก เดี๋ยว เดี๋ยวเรา replay ดูให้ โอ้โห ลิง ลิงไม่ตาย อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว replay ฉากที่ เดโวคิวแม็กซิมัสให้ ไม่ต้องกลัวครับ เรามี replay เออ สวย เฮ้ย ไม่ใช่ เรามีศัพท์วงการเรียก วี อาร์ <laughs> ไม่ใช่ศัพท์บอลเรียก วี อาร์ เรามี วี อาร์ ย้อนหลังให้ครับ ไม่ต้องกลัว ว่าไม่ดูตรงนี้ ไปดูตรงอะไรของมึง เออ อื้อหือ วาคาริจะตุ๋ยวะ โอ้โห ลิงคอมโบแรงมาก เออ ใครอยู่นครปฐมอะ ถ้าแถวบ้านใครขายที่หรือว่ามีใครขายที่บอกหน่อยนะ ไม่ซื้อไปขายนะ จะซื้อไปปลูกบ้านเนี่ย ประมาณสองงานหรือหนึ่งไร่เนี่ย ประมาณนี้ อ่า ขอแบบแถวแถวอำเภอเมืองอะไรเงี้ย ถ้ามีคนรู้จักขายหรือว่าไงขายเนี่ยก็ส่ง ส่งคอมเมนต์มาบอกในคลิปนี้ด้วยนะ หรือส่งโล ส่ง ส่งเฟซที่เขาขายหน้าร้านอะไรก็ได้นะครับผม จะสร้างบ้านอยู่แล้ว อืม ใครอยากได้พี่โจ๊กเป็นข้างบ้านนี่ก็ต้องบอกให้พ่อแม่ขายที่พี่ <laughs> ทุย เรียบร้อย
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
อ่ะแตกไป ไซโคนอสโอ้โหจะฮุกช่วยจะฮุกช่วยทีไรตายก่อนทุกที มามาโอ้โหฟินยิงว่ะลิงคอมโบเออพายุตัวเองไปก่อนนะครับไม่น่ารอดแมงมัดเสียบอีกโอ้โหตายครับผม เหลืออีกบาแลกอีกซีกเดียวเท่านั้นนะผม เอาไงเกรฟเก็บเก็บเอาติลอยได้เนี่ย รอไป ซุ่มรอตุ๋ยครับเดโวบอกว่ารอไปซุ่มตุ๋ย นะฮะเดโวซื้อเกิดเลยครับครั้งสุดท้ายครับผม อ่ะเดโวตัดสินใจไปตุ๋ย <laughs> มึงจะไปตุ๋ยใครได้ว่าเดโวไอ้ห้า เดี๋ยวว่า damage มันก็แรงอยู่นะสามสามห้านะครับ อาจจะมากกว่าฟินเอ้ยไม่ใช่มากกว่าลิงด้วยมากกว่าลิงด้วยแล้วก็มากกว่าฟินด้วยครับ damage มากกว่า carry อีกนะครับแต่อาจจะตีช้าไปเล็กน้อย แต่คือตีแรงกว่าฟินน่ะ ฮุก ไม่ถึง อ่ะตอนนี้สกอร์ห่างกันยี่สิบตัวพอดีครับผมเดโวคิวสิบหกอ่ะตอนนี้ หลังๆเกมมาเริ่มทำดีนะ มาบาร์เดียวครับ รอโคนอสนะครับเดโวบอกรอโคนอสแต่ตัวเองไม่รอเฮ้ย นิดเดียวอีกแล้ว ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ <laughs> แต่เหมือนอยู่แสนไกล <laughs> โดนโดนว่ะโดนเอาว่ะวินวอล์กหนีครับโอ้โห ไอตัวทองโดน stun ด้วยเหรอวะ เจอเพสเลนตีติด stun เลยเลย อ่าเดโวยังไง ได้อิทธิพลวอล์กจากวาคารี่ฮะหมดแล้วอู้หือบิงออกไปก่อนนะครับแมงมัดตามมาหรือเปล่าครับแมงมัดตามมาแล้วเสียบโดนด้วยครับตอนนี้ไพโลกำลังมาเติมและเจอแม็กมัดเสกไพโลซันตีอ้าวซื้อเกิดมาตายแน่ตายวะตายวะตายวะโอ้โห ไม่น่าซื้อเลย เอาละครับ งานงอก โอ้ยนี่ก็สายเวทจ๋าวะ เดโบบอกรอ เอาโคนอยก็ใช้ได้เนี่ยของแม่งฟูแล้วอะนะฮะซาเวทแยกล่างมงกุฎสายฟ้าตัวทองนะครับรี skill นะครับ damage โคนอสสามร้อยถือว่าไม่เลวนะเพราะว่ามันมีรี skill ตีฟรีอีสปอร์ตก็น่าจะตายทุกตัวแยกล่างอีก ได้โดมก่อนน่าจะตายหมดนะครับ โดมในโดมนึงอาจจะได้ถึงสองตัวด้วยซ้ำนะครับถ้าโดมสวยๆ มีการติ๊กต้องการคองนะฮะคองก่อนไปนะครับเดโวบอก จัดไปลูกพี่ โอ้โหตายแล้วครับบิโลเนีย อืมแต่ว่าตีของไม่ค่อยเข้านะ มันก็ตีประมาณนี้แหละ <laughs> อุ้ยเสียบบึดอ้าวเสกโดนอยู่อะไรไงแมลงโดนมาครับรถเกาะไปแล้วโอ้โหเรียบร้อย ยังไงดียังไงดี วาคารี่ไปบนครับ เหลือโคนอสกับวาคารี่สองตัวครับเดโวจะเกิดแล้ว อ่ะเดโวเกิดแล้ววาร์ปไปล่างครับผม เอาสามทางให้ได้อ่าเก๋บอกเอาสามทางให้ได้ครับโคนอสไปครอบป้อมป้า <laughs> อายูเนียบอกโคนอสมึงไปครอบป้อมตีอ่า ครอบป้อมตีเลยเหรอ เอางั้นเลยเหรอ เดี๋ยวดูเดโวก่อนฮุกมาอู้ยเฉียว โคนอสกดเห็ดไปครับ ได้ไหมเอาไง วาคารีบอกให้ฮะโคนอสสไลด์ไปโดมแล้วเก็บฟินไปได้ก่อน ยังไงเดโววิ่งมากัดแม็กมัดครับจังหวะนี้อุ้ยโอ้โหเจอเพื่อนโอ้โห ไปโลวันติแห้งครับ อ้าวได้ว่ะเอ้ยโคนอสโดมเฮียโดมตีบ้านโดมตีบ้านดิเพื่อนเออเออสองแยกล่างโอ้โหนิดเดียวโคนอสโคนอสโอ้ย ไอ้เฮียนิดเดียว ฝันไม่ถึง มาวาคารี่อืมเจอ stun เรียบร้อย ฝ่ายตรงข้าม skill ดีนะ stun สองสามตัวนะครับ แม็กมัดอ่าเพสเลนอย่างนี้นะครับไพโลก็ stun ได้ฮะ อ่าไพโลมันอาจจะ stun ช้านิดนึงแต่ว่ามีแมงมัดกับเพสเลนคอยตันเปิดให้ก่อนแล้วตันตามปิดที่หลังเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ ฮีโร่ฝ่ายตรงข้าม stun เยอะไม่มีตัวทองก็ยากจะได้ตี มันสู้ไม่ได้หรอกอืมโคนอสบอกรออเลยมันสู้ไม่ได้อะโคนอสหมายถึงว่าถ้าเราออเราสู้ไม่ได้ลอยดีกว่า มายูโรเนียความหวังของทีม จะกันไหวหรือเปล่านะครับผม มาป้องกัน ก็เป็นผมก็น่าจะยอมยอมบาร์นี้ไปนะเพราะว่าเราเพิ่งเกิดครบดีกว่าอย่างน้อยเรายังเหลือบาร์บนเข้ามาตอนนี้มึงสองตัวมึงตายแน่นั่นไง กูว่าแล้วโอ้โหแล้วตายด้วยครับผม บอกแล้วครับสองตัวไปกัน <laughs> เอ้า จะบิงแมนติเดโวฮุกกลับมาเฉยเลย โอเคกดวินบอลครับแม็กมัดน่ากัดเหลือเกิน แต่ว่าเพสเลนก็รอซ้อนอยู่ครับ กัดแม็กมัดเพสเลนตันกูแน่กัดเพสเลนแม็กมัดสตันทำอะไรไม่ได้จริงๆครับ เลยถอยมาก่อนนะครับ มาอิโรเนียมาแล้ว มาเดินล้วงหลังครับแล้วไม่เห็นใครเอาไหมอ่ะนี่เอาฟินเอาฟินนี่ครับเราไปกัดฟินนะผม รอฟินตัวเดียวเลยจ้า บอกอยู่ครับเปิดดัดไปแล้วโอ้โหสวย เลยแล้วไพโล โอ้ยรอดไปได้ แต่ว่าเกมนี้เดือดนะครับบิงตามฟินครับ skill สอง slow ตดอันเนมีพายุ พายุทำไมอ่ะโอ้โหตายอยู่ดีไม่พายุมันนี้ก็น่าจะได้อยู่แล้วนะ เพราะว่าตดไปก็ slow ฟินครับวิ่งหนีไม่น่าทัน อ่าสวยงาม อีกซีกเดียวครับฝ่ายตรงข้ามเหลือสองตัวนะครับฝ่ายเราเหลือซี่ มาโคนอสมาดวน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  โคนอสมีรี skill ด้วยเอ้ยมี ulti ด้วย ยังไงโอ้โหแล้วยูเนี่ยโดนล้วงก่อนนะครับ เดโวว่าไงดี วาคารี่กำลังมาเติม อ่าเดโวปีตีบ้านก่อนนะครับวาคารี่กดตัวทองแล้ว เฮ้ยกัดลิงโอ้โหลิงมี hard ลิงอึดอยู่เจอไพโล stun ครับตามด้วย ulti แล้วมีพายุตัวเอง วาคารี่โดดไปครับตีสวยสามทางครับผม สามทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสวยงาม จึ๊กฮุกมานี่ได้อยู่ โอ้ยก็จะได้ เหนื่อย <laughs> แต่จะเกมพลิกหรือเปล่าไม่รู้ โอ้โหโคนอสโดม โดมไพโลตีฟิว <laughs> โดมเพื่อนให้คุยอะโดมอย่างเงี้ย <laughs> เต็มหน้ากูเลยเพื่อนบอก ไพโลแม่งซอยอยู่ข้างนอก อ่าเดโวเอ้ยเดโวเลือดเหลือ จึงหนึ่งนะปิดม็อกครับแล้วแอบอยู่ข้างบนนะจะมีแผนการอะไรบางอย่างนะครับ อาจจะคิดไม่ซื่ออืม เอาละเป็นเรื่องเดี๋ยวเดโวกับวาคาริยงล่างครับผม ตอนนี้แม็กมัดมาแล้วฮะกับเพสเลน ฝ่ายตรงข้ามไม่มีจะเสียเลยครับจังหวะนี้ต้องจบครับ เดโวออกมาดันดันคีไหมนั่นนะ อ้าวฝ่ายตรงข้ามกำลังมาครับ วาคาริตัวเดียวกันอยู่หรือเปล่าครับมายูเนียมาด้วย ยังไงจังหวะนี้บวกกันนัวบวกกันนัว พอพอถูดูถ่ายได้ดู อ่าพอเดฟได้อยู่เดฟได้อยู่ อ่าชิปหายแล้วครับลิงกับฟินมานี่วงแตกโอ้โหเรียบร้อย วาคารียูโรเนียตายสองครับอ้าวแล้วชิปหายเลย ก็คือวาคารีไปแบ็กกันมาอีกครั้งครั้งสุดท้าย ตอนนี้ตัดสลับภาพไปที่เดโว เดโวไหม เดโวมันตีบ้านอยู่ปล่อยมัน <laughs> ดูข้างล่างดีกว่าบวกกันเดฟไม่ได้ด้วยครับฟินตีป้อมแล้วยังไงอู้โดนอ้าวยิบหายแล้วเก็บเก็บเดียวเดียวเดียวปึ๊บปึ๊บเฮ้ย ไอ้เหี้ยใครชนะวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ slow slow ภาพช้าภาพช้าอืมบอกแล้วจอดเนี้ยต้อง หนึ่งทับสี่ อ่าตอนนี้เดโวก็ตีป้อมอยู่กับคลิปอ่ามีการติ๊ก คือคือ อ่าดูดูหลอดด้านบนนะ คือแม่ง จิตเดียวอ่ะเสี้ยววิอ่ะถ้าเดโวไปช้ากว่านั้นอีก ศูนย์จุดห้า วินะ คือแพ้จริง แพ้จริงดูดิดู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  ดู ดูเนี่ยเนี่ยดูเลือดอันนี้เหลือเท่าไหร่ เลือดเนี่ยหมดหมดพอดีเลยเนี่ยเหลือเท่าไหร่วะ หมดหมดพอดีอ่ะคือหมดหมดพอดีเปี้ย หมดพอดีเปี้ยแต่ว่าเดโวมันแตกก่อนนะ <laughs> ไอ้เหี้ยคือมันเสี้ยววิจริงๆนะโอ้แทบพร้อมกันนะดูดิ เนี่ย มันไม่มีเลือดบอกว่าเหลือเท่าไหร่อ่ะหรือว่ามันแตกพอดี เออจบเกมครับผม <laughs> โอ้ฉิวเฉียดนะครับเกมนี้บอกเลยว่าถ้าไม่มีเดโวนะ แพ้ล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> แพ้ไปแล้ว <laughs> อาฟินได้ เอ็ม วี พี ครับโอ้โหยังหวะนี้ต้องให้เดโวจริง เออชนะว่ะอ่าก็ไปเลยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย